วะไม่มีไม่มีไม่มีแบบนี้
เทคนิค safe zone
เหมือนว่าเราจะสามารถเรียนรู้นู่นนี่นั่นได้แล้วทำไมกูหน้าแก่จัง
ที่นี่คือ
<laughs> มันกดดูหน้าไงวะ กดแบบมุมมอง
กดกด B กด B อ่ะ
กูไม่เห็นหน้าตัวเองเลยไอ้สัตว์มึงดูตรงไหนวะ
กด บีไง
ก็กด B ไป
ไอ้เหี้ยกูล่องหนไอ้เหี้ยกูเห็นแต่กระเป๋าลอยๆไอ้เหี้ย
เอาเหี้ย
<laughs> กูกู
ไหนมึงมาเฮ้ยมือดำตัวมึงดำตัวมึงล่องหน
เออตัว ตัวไอ้มอสแม่งตัวสีดำจริง
เนี่ย
ตัวมึงไม่มีหน้าตา
เอ้าเฮ้ยไหนวะอยากเห็นน่ะ อยากเห็นน่ะ กูไม่หน้าเหรอ
มึงเป็นตัวเสียงดำเหมือนมึงเคยดูเรื่องโคนันไหม
เคยดูเฮ้ยจริงเหรอไอ้กูอยากเห็นน่ะ มึงมึงแคปให้กูดูดิ
อาญา
กูเป็นคนนั้น ทำไมกูทุเรศจังวะ
ไหนอยู่อ่ะ
เพื่อนมันกำลังจะหลุดออกมาแล้วหนี มันหลุดออกมาแล้วเพื่อนไป
ไปดิ
เฮียอันนี้มันติดปะตันปะไปตันไปตันลงลงหนีอ้า
ว้ายไอ้กันเพียบเลยเย็ดแม่เย็ดแม่ โอ้โหไอ้กันเย็ดแม่เย็ดแม่ เออ เออเออถูกถูกโอ้ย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 ไอ้กันไอ้กันออกทางไหนไอ้กันทางตันไอ้กันทางตันกูลงกูลงกูเออ
อ้าวไม่ทำตาย
ข่วยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย หมูป่า
มึงฆ่ามันเอามาทำอาหารได้ป่าวะ
อุ้ยเฮียเฮียมันเฮียมันโหดมากเลย เฮ้ยเพื่อน ช่วยด้วย
กูช่วยไม่ได้มึงไม่มากับพวกกู
ก็อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย ช่วยค้างก่อน โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตายจะตายแล้วกูตายแล้ว
ขึ้นมาเรื่อยๆ พวกกูอยู่ข้างบน มอง
ช่วยด้วยลงไปดูก่อนลงก่อนหมูป่าขวิด
เว้ยเอ้ย
หมูป่าขวิดกู
ดาดฟ้า
หมูป่าขวิดกู
ลงไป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 
มันตามกูมาแล้ว
ขึ้นบันไดสีแดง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 
ช่วยด้วย ช่วยด้วย จะตายแล้วเออกูตายกูโดนหมูป่าฆ่าตายกูโดนหมูป่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเกิดไกลป่ะวะน่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่
เฮ้ย
ไอ้มืด
โอ้ยนี่อะไรกันอะไรเนี่ยนี่คือที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย นี่มึงสร้างเองเหรอหรือว่ามีอยู่แล้ว
ทำไมทำไม ทำไมตัวมึงมืดอีกแล้ววะ
ตัว
กูสร้างกูสร้าง
ตัวกูเบิร์ดเกี่ยวเหรอ
ตัว
กูไม่ได้กูไม่ได้สร้าง
ขวย เฮ้ย ขอมีเลย ขอมีของต้นเกมอะ
ก็มันเป็นเซิร์ฟใหม่อ่ะ
แป๊บเพื่อน
กระเดดิ
นี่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 แป๊บนึง อยู่ไหนวะกูหาแป๊บ อ่ะเอ่ออ่ะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ไอ้เหี้ยปืน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดา
เอาไว้คนเราบอก
เฮ้ยโอ้ my god
แต่เกาะมันก็จะโกงไปไหมเรามีปืนแล้วก็โหดมากนะ
เฮ้ยเอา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 หมดอ่ะเมื่อวานมันทำกูเยอะเลยเหี้ยซอมบี้ไอ้เหี้ยเหี้ยหมูด้วยกูไปฆ่ามันไอ้สัตว์ กูแค้นมาก ทำไมกูเป็นอีดำเหมือนเดิมแล้วกูกูทำไมกูเป็นอย่างงี้วะเหี้ย
กูก็ยังอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมกูถึง
ทำไมกูเป็นอย่างงี้วะ เฮ้ยกลับมาตายเหมือนเดิมกลับมากลับมาพูดกันกลับมาเป็นมนุษย์ชั้นต่ำ
แป๊บเดียวไอ้เหี้ยก็เดี๋ยวกูขอเคลียร์นี่ก่อนบล็อกข้างบนเนี่ย
ไม่ใช่กลับเป็นพระเจ้าเว้ยไอ้ใช่ มันเป็นพระเจ้าไปแล้วไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยพระเจ้าดูดิมันยิง โอ้
มันมึงโหดจังวะ
ไอ้เหี้ย ถ้าเกิดกูลอยได้นะกูจะเป็นไอ้ดำลอยได้นะ
เห็นตัวกูบินได้ ไอ้ดำลอยได้คืออะไรวะ
กูตัวกูดำอ่ะกูจะลอยแล้ว กูช่วยยิงไหม ไอ้ขั้นกระสุนนี่เสียงเดียบปะ
เออเสกได้อีกเสกได้อีก
กูสักพันสักพันนัดได้ไหม
เอา
เผื่อไว้ กูแต่งแรกนะ
เชื่อขนาดนั้นเลยเพื่อน
กูจะเอาไปฆ่าหมูป่าอันดับแรกเลยเว้ย
มึงแค้นขนาดนั้นเลย
กูเชี่ยกูตอนกูตัดคลิปกูทุบหมูป่ากูตายเหี้ยแบบโคตรหน้าหนาดอะ กูทำอะไรได้กู ใช่กูไปล่าซอมบี้ป่ะนะขอทดลองปืนก่อน
มึงไปสำรวจก่อนดิสำรวจเลย
เฮ้ยล่วงโอ้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยบอสตาย
เฮ้ย
ยังอ่ะ
เฮ้ยมันกูจะไปไงวะไอ้กันมึงว่ากูกระโดดอันนั้นได้ปะไอ้กัน
มึงต้องยึกยึกอ่ะมึงกูทำมาให้คนกระโดดได้แต่ซอมบี้มันจะกระโดดไม่ได้
ไม่ไม่ตัวกูเนี่ยมึงดูตัวกูดิกูล่วงมาตรงเนี้ยแล้วกูสามารถกระโดดเกาะ ไอ้บันไดได้เปล่าวะ
ไหนวะ
ไหนวะ
กูไม่เห็นไอ้มอส
เนี่ยเนี่ย กูสามารถกระโดดเกาะบันไดได้ไหม
แป๊บนึงไอ้สัตว์มึงภาระอีกแกไอ้เหี้ย
<laughs> กู
มึง เฮ้ยมึงมึงต้องทำบันไดว่ะ
เฮ้ยกูไม่มีอุปกรณ์ในการทำอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจัดทุบนะ
กัน
กูลงแล้วกูลงละกูไปหาซอมบี้ละ
วิธีการก็คือกด
มึงกด E ค้างเว้ย
E ค้างเออ
แล้วมันจะมี refill อยู่เห็นข้างข้างๆวะมึงกดอ้าวเฮียรถหาย
หารถหายรถรถหายไปแล้ว
ไม่มันสามารถเก็บรถใส่กระเป๋าได้
โดเรมอนเฮียไอการมึงคือโดเรมอนไอสัตว์
ไอ้เหี้ยรถเก็บรถใส่กระเป๋า
เฮ้ยไอสัตว์มาแล้วเพื่อนล่อมัน
กันกูขอกระสุนเพิ่มได้ปะ
มึงก็จะก้อนหมดเกินไอ้เหี้ย นี่กูกะเล่นสนุกอยู่นะเอาไปเพื่อนรอเหี้ยอะไรล่ะ
ก็สนุก โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยกูเต็มแล้ววะ มันเก็บไม่ได้แล้ว
มึงเก็บได้แค่ช่องละสามสิบอะ เอา เอ็ม หกร้อยป่ะ
โอเค
เอ็ม หกสิบป่ะล่ะ
เอามีปะล่ะมีปะล่ะ
มึงขี้แตกกันนะ
<laughs> เอามา มึงพากูไปหาหมูป่าก่อนไอสัตว์ ขี้แตกอะไอสัตว์พูดเลยอะ
อ้าว ทำไมเงียบวะ
อะไรอะไรอะไรกูอยู่กูอยู่ ทดสอบทดสอบดิ จะบอกนะว่านั่นมันคืออาวุธสงครามที่ร้ายกาจที่สุดในยุคสมัยนี้ ระเบิดโอ้
โอ้โหเหี้ยระเบิดกระจอกสัตว์
<laughs>
ทำไมมันดูกระจอกจังวะเนี่ยกูก็
เฮ้ยกู กูพร้อมไฟแล้ว
ก็ว่ากู test ไปเรื่อย
กูกูพร้อมแล้ววะหาซอมบี้ดิ
มันมี rocket launch ด้วยนะเว้ยเหี้ยปีปืนเหี้ยอะไรมั่วหมด
ไอ้เชี่ย
มียันหอกไฟมี ซี โฟ ด้วยนะเว้ย
<laughs> ตอนนี้กูนี้กูพอใจแล้วเว้ยวันเนี้ยคือคือกู mission complete แล้วอะ กูต้องเหลือแต่หาหมูป่าอ่ะ
ก็ งั้นก็เดี๋ยวเรามึงอยู่ไหนกันวะ
ไม่รู้กูไม่กู
รถ รถรถหายไปไหน
เมื่อมึงมันหายเอา
รถอยู่ที่กูรถอยู่ที่กู
มึงเก็บใส่เป๋าไปใช่เหรอ
ใช่ใช่กูเก็บใส่กระเป๋าไว้
มึงเก็บใส่กระเป๋า
มึงขับมาดิเอาเสกมาดิ
เว้ย
โอ้โหเก็บรถใส่กระเป๋าเจ๊เข้เฮ้ยแม่งโคตรสมจริง ใช่รถ สุดยอดเลยเสกลงมาต้นไม้พังมึงทำได้ไงเนี่ย มึงเดี๋ยว
เอาแล้วมึงแล้วมึงโยนรถใส่กำแพงทำไมเนี่ย
มึง
ฮะเหรอ
เดี๋ยว
รถอยู่ไหนวะ
ต้นไม้พังได้ไงเนี่ย
รถอยู่ไหนวะ
แล้วต้นไม้กูเอ้า
มึงต้องออกมาวางดิสัส
เฮ้ยแล้วต้นไม้มันโค่นได้ไงวะ
กูเป็นคนทำมันโคตรเองอะกู
ทำได้ไงวะ
ไอ้ชายเร็วๆไอ้ชายกูอยากรู้ว่าเราจะไปสามคนได้ไหมมึงรีบ
รถรถ รถอยู่นี่ไง
อันนี้
ขึ้นมาดิ
ใช่ครับ
อ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างบนวะไอ้กูอยู่ข้างล่าง
กู กูอยู่บน
ไอ้วอขึ้นได้ไหมไอ้วอนั่งได้ไหม
กู ไม่รู้กูก็ขยับได้ปกติ ไม่ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้
รถมันมีคันเดียวเหรอวะ
แป๊บไปเหี้ยกันนะ รอก่อน มึงเอาคันนั้นไปเลยกันนะ ไอ้บอสมึงดูฝั่งดูตัวละครก่อนนะ
จัดไปเพื่อน ไว้ใจกู ไว้ใจกูไว้ใจกูไว้ใจกู
แต่เดี๋ยวกูจะมีสิ่งที่มันที่มึงจะช็อกเว้ยถ้าเกิดกูเอาออกมา
จะบอกแล้วเป็นเรือดำน้ำอ่ะ มึงอย่ามึงอย่าบอกนะ
มึงจะช็อกมากเลยเว้ยแบบว่า
มึงอะไรของมัน
ชีวิตนี้มันไร้ค่าอะไรเงี้ย
จริงเหรอวะไอ้เชี่ยมึงทำกูอยากรู้ละ
เออแบบ อารมณ์แบบว่ามึงจะมีปืนทำไมวะอะไรเงี้ยในเมื่อมึงมีสิ่งนี้ก็พอแล้ว
ไอ้เชี่ย ไอ้กันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมาให้กู
มึงมึงลุ้นอะไรขนาดนั้น
กูยังไม่เอาออกมาหรอก
ให้กูเสพ เสพกับกระบอกปืนนี่ก่อน เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย
เดี๋ยวกูนะก่อนกูหารถพวกเราอยู่ไอ้เหี้ยแม่งหูของโคตรเยอะกูหาไม่ถูกเลยเนี่ย
เอสเอ็มจีเนี่ย กูต้องการที่หมูป่าตอนเนี้ยกูจะเปิดไปที่ อยู่ไหนวะมึงไปหามึงจำแมปเมื่อวานได้ปะ กูยิงประตูพังทำไมสัตว์กลัวอะไร
มึงยิงผ่านประตูไหมเหรอ
ประตูพังเลยอะ กูพังหมดอะ
ว้ากูเจอแล้วไอ้มอส เพื่อนปลาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเพิ่งนะนี่อย่าเก็บนะเว้ย
คืออะไรอะ เฮ้ยน้อยหน้าน้อยหน้าคว้าระเบิดไปแล้ว เฮ้ยโอ้ my god
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเติมน้ำมันให้
อุ้ยเหี้ย
เอ้ายืนเหี้ยอะไร
กูเอ้า มันใช้น้ำมันแก๊สอะไรไม่หรอเหมือนที่เติมเจนอะ คนละอันกันเหรอ
น่าจะคนละอัน
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ทำไมกูเติมไม่ได้กูล่างมันเติมไม่ได้ เติมขับก่อน โอ้โหโอ้โห
แต่ก็มาขับยากเหรอเฮ้ยเหี้ยระเบิดใคร
ไหนไหน
เฮ้ยมันขับไม่ยากไม่ยากมึงมึงกดมึงกดเมาส์ซ้ายครั้งหนึ่งมันจะใช้ ดับเบิลยู เอ ดี ได้
ไอการทำไมอ๋อมือกูหาย <laughs> เดี๋ยวมุมมองภาพกูยังไงวะ ต้องกดต้องกดคลิกซ้ายค้างใช่ไหม ไม่ดิ
กดครั้งเดียวกดครั้งเดียว
มันก็
อ๋อ
ยังไงวะก็เหมือนเดิมไม่มีที่จะตั้ง
ไม่กดคลิกนั่นแหละ
มันจะมา
ไปไหน ไปหาไปที่เมื่อวานได้ไหมที่เมื่อวานอ่ะที่ที่เราโดนเยี่ยมย่ำยีที่มีหลุมอ่ะมันจำได้ไหมใช้มึงตกหลุมไปอ่ะ
ได้แต่ว่ากูขอกูขอปักหมุดที่นี่ก่อนเดี๋ยวกูลืม
โอเคโอเค อ๋อถ้าเกิดแบบ
ไปไหนอะ
ไปที่เมื่อวานอ่ะ
มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเว้ยมันคนละแมป
มึงไปหาหมูป่าให้กูตัวนึงก่อนตอนเนี้ยตัวไหนก็ได้
เราไปสำรวจสักที่กันไหมล่ะเนี่ย
มัน มันกดชิปมันกดมันกดชิปเป็น speed ได้เปล่าวะ หรือว่ามันได้ความเร็วเท่านี้วะ
น่าจะเดี๋ยวเฮ้ยเราสำรวจตึกนี้ไหมตึกเบลเลอร์เลยเนี่ย
มาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหเชี่ย เฮ้ยกูได้ยินซอมบี้ซอมบี้ มาไอสัตว์อยู่ไหน เดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะอ๋อนี่
แรง